ใครๆที่ผ่านการดวลกับมิก 21 มาแล้ว ย่อมจะรู้ดีว่า ไอ้เพชฌฆาตเวหาของรัสเซียตัวนี้ มันคล่องตัวทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยววงแคบ หรือหาอัตราไต่ขึ้น และถ้าเป็นการดวลกันในระยะประชิดตัวด้วยแล้ว ยากครับที่ไอ้พ่นชนิดเดียวกันจะกินมันได้ง่าย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยปาฏิหาริย์หรือว่าดวงของผมมันยังแข็งอยู่หรือยังไง ทั้งๆที่มิก 21 เครื่องนั้นได้เล็งตำแหน่งนั่งแท่น แถมปล่อยจรวดไล่หลัง ยิงเข้ามาอย่างกระลมเพชรหึงแต่ผมก็เอาตัวรอดได้อย่างไม่น่าเชื่อ การที่ผมผ่าเครื่องเลี้ยวกลับอย่างแรงทำให้จรวดมิก 21 พลาดโอกาส มันฉิวเฉียดผ่านเครื่องของผมไประเบิดกลางอากาศมองเห็นดวงไฟใหญ่อย่างถนัดชัดเจน ผมชำเลืองดูจอเรดาร์ใจหายว่าเมื่อมองเห็นจุดเรืองแสงรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นจุดเรืองแสงของมิก 21 เพิ่มขึ้นอีก 6 จุด อันแสดงให้เห็นว่า ขณะนี้เครื่องบินขับไล่ของข้าศึกได้บินเข้ามาลุมกินโต๊ะผมอย่างชนิด6-3 เข้าฮีแล้ว ใจชักฟอเหมือนกัน แต่ไอเรื่องที่จะคิดหนีหัวเด็ดตีนขาดยังไงผมก็ทำไม่ได้ จะเป็นหรือตายประเดี๋ยวคงได้วัดดวงกัน แสงอาทิตย์สว่างจ้าทำให้ผมมองไม่เห็นฝูงบินมิก 21 ทั้ง 6 เครื่องนั้น อาศัยเรดาร์บนแผงหน้าปัด ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้ผลเนื่องจากมิก 21 ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่อต้านเรดาร์จนจับทิศทางไม่ถูก ฉับพลันนั่นเอง ผมก็มองเห็นมิก 21 เครื่องที่ผมผละหนีออกทั้งที่ได้โอกาสยิงสเปโร่ถล่มมันอยู่ลอมล่อแล้วอีกครั้ง ผมเร่งเครื่องยนต์พร้อมใช้สันดาปท้ายเพิ่มกำลังขึ้นไปอีก มิก 21 ก็คงจะรู้ตัว ผมบินดิ่งตามลงมันไปใกล้เข้าไปจนกระทั่งอุปกรณ์เครื่องวัดรายงานว่าอยู่ในระยะดิ่ง ผมก็กดนิ้วบนสวิตช์จรวดทันที หลังจากนั้นก็ดูเหมือนโลกทั้งโลกจะหยุดนิ่งอยู่ชั่วกับชั่วกัน จรวด AIM-7 จากใต้ปีก FCC ทะยานพรวดออกไปเหมือนกับลมเพชรหึง แต่เนื่องจากไม่มีการนำวิถี จึงพลาดเป้ามิก 21 ไประเบิดกลางอากาศอย่างน่าเสียดาย ผู้ฝูงซ้ำอีกนิด เสียงไดโมนา5ซึ่งคงจะมองเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาตะโกนลั่นวิทยุพล้มกระแทกสวิตช์และคิดว่าคราวนี้คงไม่พลาดอีก สเปโร่นัดที่2ทะยานพรวดออกไปจากรางใต้ปีก วิ่งฉิวกวดมิก 21 ไปอย่างกระชั้นชิด โดยทิ้งกลุ่มควันสีขาวพุ่งเป็นทางอยู่เบื้องหลังมองดูเป็นสายอย่างถนัดชัดเจน เผลอแป๊บเดียวเพดานบินผมลดจาก 10,000 ฟิตลงมาที่ 7,000 ฟิตมองเห็นผืนทะเลทรายวิ่งเข้าใกล้ตาทุกขณะ ผมดึงคันบังคับพาเจ้า FCC ไหลขึ้นท้องฟ้า และในช่วงเดียวกันนั้นผมก็สามารถมองเห็นมิก 21 คู่ต่อสู้กระทบกับแสงอาทิตย์ขาววับเห็นแม้กระทั่งตราสัญลักษณ์ของประเทศซีเรียซึ่งติดอยู่ที่ปลายปีกทั้งสองข้างนั้นอย่างถนัดชัดเจน จรวดสเปโร่ของผมทำท่าเหมือนก็จะแซงขึ้นหน้ามิก 21 ผมใจหายวาบนึกโมโหความห่วยของตัวเองที่ยิงจรวดพลาดถึง2นัดซ้อนๆแต่อึดใจต่อมาผมก็ต้องถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเมื่อมองเห็นโคนปีกซ้ายของมิก 21 ปรากฏไฟสว่างแวบแล้วระเบิดกระจุยกระจายชิ้นโลหะปลิวว่อนอย่างน่ากลัว วัตถุชิ้นหนึ่งถูกดีดลอยและเลี้ยวออกจากเครื่องบินที่กำลังระเบิด พอได้จังหวะล่มชูชีพสีส้มสลับขาวก็กางพลึบออกมองเห็นนักบินห้อยตรงเตงอยู่เบื้องล่างอย่างถนัดชัดเจน ผู้ฝูงห่อเล็ดเลยผม เสียงไดโมน่า5และล่ำละลักลั่นวิทยุยังไม่ทันจะขาดคำก็มีเสียงไดโมน่า6ตะโกนสอดเสียงหลงขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตกอกตกใจ เฮ้ยระวังไอ้เข้อยู่ข้างหลัง ผมใจหายวาบเพราะไดโมน่า6ไม่ได้บอกว่าไอ้เข้อยู่เบื้องหลังเครื่องของใคร ผมรีบมองจอเรดาร์ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งที่ข้างหลังเครื่องของผมไม่มีจุดเรืองแสงรูปสามเหลี่ยมกวดติดแจเหมือนอย่างที่ไดโมน่า6บอก แต่กลายเป็นเครื่องของไดโมน่า5ลูกฝูงของผมเสียชิปที่โดนเพชฌฆาตเวหามิก 21 กวดติดแจไปอย่างน่าหวาดเสียว ไดโมน่า5ระวังข้างหลัง ผมตะโกนออกไปอย่างชนิดไม่รู้สึกตัวพร้อมกับเบรกขวา พาเครื่องเลี้ยวออกไปเพื่อดูเหตุการณ์ให้ชัดๆไดโมน่า5ระวังไอ้เข้ยิงจรวดเองแล้ว เสียงไดโมน่า6ร้องเตือนเพื่อนร่วมทีมเสียงหลงผมเอี้ยวคอก้มลงมองดูเนื่องจากเครื่องบินของผมหันหลังให้ดวงอาทิตย์จึงสามารถมองเห็นไดโมน่า5ที่กำลังบินอยู่ท่ามกลางกลุ่มเมฆเซอร์โลคิวมูลัสที่แผ่เป็นแนวต่ำอยู่ลงไปประมาณ40 ดีกรีอย่างถนัดชัดเจน มิก 21 ของซีเรียซึ่งคงจะขับด้วยนักบินรับจ้างรัสเซียหรือเวียดนามเหนือผมก็ยังไม่สามารถที่จะตรัสรู้ได้บินไล่กวด FCC เครื่องลูกฝูงของผมไปอย่างกระชั้นชิด และยิ่งไปกว่านั้นผมก็ยังมองเห็นจรวดซึ่งถูกยิงใต้แผงปีกของเครื่องมิก 21 เครื่องดังกล่าววิ่งนำหน้าเครื่องบินมิกกวดกระชั้นเครื่องบินไดโมน่า5เข้าไปทุกขณะจนผมต้องร้องตะโกนใส่ปากพูดวิทยุด้วยความตกใจ ไดโมน่า5เบรกขวา เหมือนกับปาฏิหาริย์เครื่องไดโมน่า5ซึ่งบินอยู่ดีๆก็หักเลี้ยวขวาพร้อมกับเพิ่มสันดาปไถเร่งเครื่องยนต์บินหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิตโดยมีจรวดจากเครื่องบินมิก 21 พุ่งผ่านเลยไประเบิดเป็นลูกไฟดวงใหญ่มองเห็นถนัดหูถนัดตา เฮ้ยไดโมน่า5ระวังไอ้เข้ลงมาทางซ้ายมันดักอยู่ข้างบน เสียงร้องตะโกนในวิทยุของไดโมนา6ทำให้ผมพาเครื่องดิ่งลงไปหามิก 21 อีกลำซึ่งบินหลบอยู่ในก้อนเมฆเบื้องล่างและพอเห็นไดโมนา5หลบจรวดมิก 21 บินทะเลอะทะล่าเข้ามาก็บินดิ่งลงเข้าไปโฉบโจมตีด้วยจรวดทันที จรวดชนิดอากาศสู่อากาศของมิก 21 ทะลวงเข้าที่กลางลำตัวของ F4C เจ้าของรหัสไดโมนา5 เครื่องที่นักบินรับจ้างซึ่งผมยังไม่ทราบชื่อระเบิดกระจายกลางอากาศปีกทั้งสองกระจายว่อนออกไปคนละทิศคนละทางประกายไฟสีส้มสว่างจ้ามองเห็นอย่างถนัดถนีในระยะไกลๆ ผมใจหายวาบ นึกไม่ถึงเลยว่าลูกฝูงของผมจะพบกับจุดจบเอาง่ายๆแบบนั้นการระเบิดในทันทีทันใดทำให้ลูกฝูงของผมไม่สามารถจะดีดเก้าอี้นักบินกระโดดร่มชูชีพเอาตัวรอดจากเครื่องบินนั้นได้ ร่างกายโดนแรงระเบิดแหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ท่ามกลางอากาศนั่นเอง ผมชำเลืองผ่านครอบคอกพิทลงไปก็มองเห็นร่มชูชีพของนักบินมิก 21 เครื่องที่ผมยิงตกลอยลิบๆลงไปใกล้จะถึงพื้นทะเลทรายอยู่แล้ว ทำไมผมถึงไม่ฆ่านักบินมิก 21 ในขณะที่เขาลอยเท้งเต้งอยู่กลางอากาศนี่คือปัญหาที่ผมเองก็ค้นหาคำตอบไม่ได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ จะว่าเป็นด้วยเพราะมนุษยธรรมก็ดูเหมือนจะเป็นข้ออ้างที่เหลือเชื่อเกินไปสำหรับสงครามอันบัดซบที่ไร้คุณธรรม ในสงครามทุกรูปแบบเคยมีผู้สันทัดกรณีกล่าวอยู่เสมอว่านักรบผู้เก่งกล้าต้องไม่มีมนุษยธรรม การมีมนุษยธรรมปล่อยให้ข้าศึกมีชีวิตรอดกลับไปคือการยื่นอาวุธให้ศัตรูและนอกจากนั้นก็ยังเพาะเชื้อแห่งความแค้นให้กับศัตรูเพิ่มขึ้นอีกด้วย หรือถ้าจะคุยโม้กันให้ท่านผู้ฟังคอมเมนต์เล่นก็เห็นจะต้องคุยโม้กันในรูปแบบนี้แหละครับ ที่อัวปล่อยให้หรือมีชีวิตรอดกลับไปก็เพื่อที่จะเอามิกมาเป็นเป้าให้อัวระเบิดเล่นในโอกาสหน้าเท่านั้นแหละไอ้เกลอ ผมจวกมันหล่นไปเครื่องหนึ่งแต่ไอ้มิก 21 ก็จวกพวกผมระเบิดกลางอากาศไปเครื่องหนึ่งเหมือนกันแต่เมื่อนึกถึงอัตราส่วน5:2 ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็เล่นเอาผมเหงื่อซึมออกมายังไม่รู้สึกตัว ไอ้โมนา6จากไดโมนา4ทำไมเงียบเสียงไป ผมวิทยุเรียกลูกฝูงพร้อมกับเบรกเครื่องออกทางขวาเมื่อสังเกตเห็นมิก 21 2 เครื่องบินลี่เข้าใส่ทาง4นาฬิกา ไดโมนา4ระวังไอ้แค่2ตัวจากทิศ4นาฬิกา ลูกฝูงของผมซึ่งคงจะมองเห็นเหตุการณ์ในขณะที่มิก 21 ของกองทัพอากาศซีเรีย บินลี่เข้าใส่ผมทางทิศ4นาฬิกาเข้าพอดีก็เลยพูดวิทยุสวนเข้ามาด้วยน้ำเสียงกระหืดกระหอบ โอเคเห็นแล้ว คุ้มกันด้านหลังให้ด้วย ผมตอบไปห้วนๆพร้อมกับใช้สันดาปไถเร่งเครื่องพุ่งเข้าหามิก 21 ด้วยอัตราสกัดกั้น คือ Interception Speed 1,400 Nautical Mile ต่อชั่วโมง หรือเท่ากับ 2.2 มัคแต่ก็ต้องบังคับเครื่องเลี้ยวเป็นมุม 270 องศาอย่างกระทันหันเมื่อมองเห็นจรวดอากาศสู่อากาศของมิก 21 ลูกหนึ่งถูกยิงสวนเข้ามาปรากฏอยู่ในจอเรดาร์สว่างเรืองเต็มจอไปหมด ในขณะที่บินเลี้ยวหลบจรวดของมิก 21 ไปได้อย่างหวุดหวิดและเครื่องยังไม่ทันจะคืนการเลี้ยวผมก็เลี้ยวมองดูข้างหลังเพื่อตรวจดูว่าลูกฝูงที่เหลืออยู่เพียงเครื่องเดียวจะตามมาหรือไม่ แต่ภาพที่มองเห็นก็ทำเอาผมแทบช็อก เครื่องไดโมนา6ซึ่งบินตามผมมาติดๆปรากฏเปลวไฟและกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาในคอกพิทตลบไปหมดเครื่องเชิดหัวขึ้นไถตกความเร็วลดลงเปลวไฟลุกโชติช่วงอย่างรวดเร็ว และอึดใจต่อมากระโปรงคลุมหน้าห้องนักบินก็ปลิวหลุดออกไป ที่นั่งถูกดีดกระเด็นหลุดออกจากเครื่องบินต่อจากนั้นล่มชูชีพก็กางพลึบร่างของไดโมนา6ห้อยเทงเต้งอยู่เบื้องล่างล่มชูชีพมองเห็นถนัดตา ผมถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเพราะถึงอย่างไรไดโมนา6ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่พอที่จะให้หน่วยกู้ภัยของโรงงานสร้างระเบิดปรมาณูอิสราเอลมาช่วยเหลือได้ ในขณะที่ผมกำลังผวาพะวงเป็นห่วงล่มชูชีพของไดโมนา6อยู่นั่นเอง มิกอีกเครื่องซึ่งอาจจะเป็นเครื่องเดียวกับที่จัดการลูกฝูงของผมก็เริ่มส่งกระสุนปืนกลอากาศเข้าใส่ผมเป็นพายุบุแคม ผมบังคับ F4C ดำดิ่งลงไปเบื้องล่างแล้วพลิกออกทางด้านซ้ายหลบวิถีกระสุนมิก 21 ไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ก็มีบางนัดโดนกระโปรงคลุมที่นั่งเสียงดังเกลียวกราวจนผมนึกว่ากระสุนมันคงจะทะลุผ่านเข้ามาในห้องนักบินเข้าให้แล้ว เอาละสิ คราวนี้ผมก็เหลืออยู่เพียงตัวเดียวอันเดียวเพราะลูกฝูงทั้งสองเครื่องโดนยิงตกเรียบวุฒไปหมดแล้วและยิ่งมองเห็นมิก 21 2 เครื่องจาก 5 เครื่องที่รุมกินโต๊ะผมอยู่บินดำดิ่งลงไปหาล่มชูชีพไดโมนา6ที่กำลังลอยอยู่เบื้องล่างเหมือนกับจะเจตนาฆ่าให้ตายกลางอากาศ ก็ทำให้ผมผวาพะวงยิ่งขึ้น แต่ไอเรื่องที่จะให้ผมผละจากมิก 21 แล้วบินลงไปคุ้มกันไดโมนา6ที่กำลังลอยเท้งเต้งอยู่กับล่มชูชีพนั้น หัวเด็ดตีนขาดยังไงผมทำไม่ได้เพราะการประพฤติแบบนั้นก็คือการฆ่าตัวตายอย่างน่าทุเรศที่สุด ขอโทษเว้ยอัวช่วยเหลือไม่ได้จริงๆ ผมตะโกนไปในปากพูดวิทยุเหมือนกับจะให้วิญญาณของไดโมนา6รับทราบความในใจของนักบินรับจ้างเดนตายเยี่ยงผมอยู่ในที เครื่องบินของไดโมนา6บินดิ่งลงไปชั่วอึดใจก็ระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างน่าสยดสยอง เนื่องจากผมใช้สันดาปไถเร่งเครื่องยนต์กระชั้นทีเกินไป เลยทำให้อัตราการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 40% สัญญาณเตือนจากช่องหน้าปัดน้ำมันแสดงให้รู้ว่า ขณะนี้น้ำมันเชื้อเพลิงของ F4C ลำที่ผมใช้ดวลกับเพชฌฆาตเวหาทั้ง 5 จวนเจียนจะหมดลงเต็มที่แล้ว นี่แหละครับเขาว่า ดวงมันยังไม่ถึงคาดเหมือนน้ำมันจวนจะหมดผมก็เลยถือโอกาสเป็นข้ออ้างพา F4C เบนหนีออกไปจากฝูงมิก 21 ที่กระเฮี้ยนกระหือรือนั้นทันที ผมชำเลืองดูจอเรดาร์ก็ปรากฏว่าไอ้จุดเรืองแสงรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นสัญญาณของมิก 21 ทั้ง 5 เครื่องมิได้บินตามผมมาแต่อย่างใด จุดเรืองแสงทั้ง 5 บินย้อนกลับไปในทิศทางตรงกันข้ามด้วยความเร็วสูง ผมอดที่จะเป็นห่วงไดโมนา6ไม่ได้ ภาพสุดท้ายที่ผมมองเห็นก็คือ เขาโดนมิก 21 2 เครื่องบินลิ่วลงไปซันโวด้วยปืนกลอากาศอย่างชนิดเหี้ยมโหด ชนิดที่ไม่มีโอกาสจะต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น เพราะติดอยู่กับร่มชูชีพ ถ้าไดโมนา6รอดจากกระสุนปืนกลอากาศมิก 21 ก็นับว่าเฮงเต็มทน ผมพาเครื่อง FCC บินข้ามทะเลทรายเนเกฟอันร้อนระอุบ่ายโฉบเข้าหาโรงงานไดโมนาด้วยอัตราการเดินทาง 500 nautical mile ต่อชั่วโมง พอเข้า area ของสนามบินไดโมนา ผมก็เริ่มใช้วิทยุติดต่อกับหอบังคับการบินใต้ดินทันที ไดโมนาจากไดโมนาซีผมอยู่ห่างคน 20 ไมล์ขอคำแนะนำในการลงพื้นด่วน ไดโมนาซีจากไดโมนา ลงพื้น emergency ได้หรือเปล่า รายงานผล E-off ด่วน เสียงวิทยุจากหอบังคับการบินสนามบินใต้ดินทำให้ผมต้องรายงานการสูญเสียไปอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไดโมนาซีปลดอาวุธทิ้ง ไดโมนาซีปลดอาวุธทิ้ง เสียงวิทยุจากหอบังคับการบินใต้ดินที่สั่งการมาให้ผมปลดจรวดสเปโร่และไซไวเดอร์ทิ้งก่อนลงผืน ทำให้ผมต้องก้มลงมองดูทิวทัศน์ของทะเลเบื้องล่าง เพื่อมองหาสถานที่ที่เคยฝึกซ้อมปลดอาวุธอยู่เป็นประจำทันที จบตอนที่ 18 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 19 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมจัดแจงกดสวิตช์ปล่อยสเปโร่และสายไวเดอร์ที่เหลืออยู่ลงไปยังตำบลปลดอาวุธเบื้องล่างจนหมดสิ้น จากน้ำหนักบรรทุกเต็มอัตรา 20,000 กว่ากิโล ลดลงเหลือ 12,700 กิโลทำให้เครื่องของผมเบาเหวงจนสังเกตเห็นได้ชัด ไดโมนาจากไดโมนาซี อาวุธหลุดหมด over ผมกดสวิตช์พูดวิทยุรายงานหอบังคับการบินตามกฎข้อบังคับ ไดโมนาซีจากไดโมนา รายงานผลเสียหายด่วน over หอบังคับการบินเตือนให้ผมรายงานความเสียหายของลูกฝูงโดยน้ำเสียงหลอนลน ไดโมนาจากไดโมนาซีเครื่องของผมเรียบร้อยนอกจากไดโมนา5และ6กิโลอินเดียอัลฟา ผมตอบเป็นรหัสออกไป คำว่ากิโลอินเดียอัลฟา ย่อมาจากคำว่า Kill in Action ซึ่งแปลว่าถูกฆ่าในการสู้รบนั่นเอง โอเค Landing สถานีหอบังคับการบินตัดบทผมห้วนๆ ผมกดสวิตช์กางฐานออก และลดความเร็วลงเมื่อมองเห็นโรงงานไดโมนาลิบๆอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเบื้องหน้า นับว่าเป็นความรอบคอบของวิศวกรอิสราเอลอยู่มาก ที่ออกแบบสร้างสนามบินใต้ดินเอาไว้ด้านหลังของโรงงาน อันเป็นมาตรการรักษาความลับ ในตอนเวลาเครื่องบิน take off และ landing ได้อย่างแนบเนียนที่สุด เพราะข้าศึกไม่มีโอกาสตรวจการเห็นจากด้านหน้าได้เลย ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ผมพาเครื่องบินผ่านโรงงานไดโมนาไป แล้วตีวงเลี้ยวโค้ง สายตาจ้องมองดูประตูกลของโรงงาน ที่ขณะนี้กำลังเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆพร้อมกับที่หอบังคับการบินก็วิทยุให้ผมทราบเป็นครั้งสุดท้าย ไดโมนา4จากไดโมนา รันเวย์เปิด ทุกอย่างเคลียร์ landing ผมบังคับ F4C ตรงดิ่งเข้าหาช่องประตูกลด้วยความเร็วประมาณ 120 ไมล์ต่อชั่วโมง ประกายผิวน้ำจากทะเลสาบเทียมระยิบระยับเข้าตาพร่าไปหมด พอเครื่องของผมล่อนผ่านทะเลสาบเทียม ผมก็บังคับหัวให้เชิดขึ้นเล็กน้อย ทั้งนี้เพื่อช่วยให้ขอเกาะติดอยู่บริเวณส่วนล่างสุดของเครื่อง จับลวดสลิงบนผืนรันเวย์เบื้องล่างได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ช่องประตูกลของสนามบินใต้ดินผ่านแวบเข้ามาใน cockpit เมื่อเครื่องบินของผมบินผ่านเข้าไปในความเร็วในอัตราของการ landing ผมจ้องไปข้างหน้า ตาไม่กระพริบ แสงสว่างจากอุโมงค์ใต้ดินทำให้ผมมองเห็นตาข่ายไนล่อนตั้งขวางอยู่บนรันเวย์อันสั้นจุดจูนั้นอย่างถนัดชัดเจน พอพนักงานควบคุมการลง ซึ่งยืนถือแผ่นสัญญาณสีเหลืองแจ้งระดับการทรงตัวของเครื่องบิน ขยับแผ่นสัญญาณให้เข้ากับไหล่ทั้งสอง ผมก็พาเครื่องบินคู่ชีพลงสัมผัสพื้นรันเวย์ทันที ผมรีบตัดสวิตช์ดับเครื่องยนต์ เครื่องไหวเยือกไปหมดทั้งลำ เมื่อขอเกาะถูกกระชากหลังเอาไว้อย่างกระทันหัน โคนปีกทั้งสองพุ่งเข้าปะทะตะข่ายอย่างรุนแรง ชั่วอึดใจใหญ่ๆ F4C อันทรงพลังก็สิ้นฤทธิ์จอดนิ่ง ผมเอี้ยวคอหันกลับไปมองที่ช่องประตูกลก็มองเห็นช่องประตูกำลังถูกสวิตช์ไฮดรอลิกเลื่อนปิดจนสนิทเป็นแผ่นเดียวกัน รถแทรกเตอร์แบบชนิดสามล้อวิ่งปราดเข้ามาที่เครื่องของผม พนักงานสนามบินที่ยืนจับกลุ่มอยู่ข้างๆรันเวย์วิ่งพลูเข้ามาปลดขอออก ต่อจากนั้นก็จัดแจงพ่วงเครื่องของผม เข้าไปกับรถลากออกไปที่ลานจอดอย่างช้าๆ พอเครื่องของผมเข้าลานจอดเรียบร้อย ช่างเครื่องหน้าตาแก่งักก็เข็นบันไดเข้ามาเทียบ ผมรีบดันล็อกฝาครอบเปิดออก พร้อมกับถอดหมวกนักบิน ปลดสายรัดตัว ปีนลงตามขั้นบันไดด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง ช่างเครื่องอายุคราวพ่อของผม ยื่นมือมาให้ผมจับ ภาษาฮิบรูซึ่งแปลว่า ยินดีที่ผู้ฝูงปลอดภัย และล่ำละลักออกมาจนผมแปลแทบไม่ทัน ผมชำเลืองไปที่ลานจอดของไดโมนา5และไดโมนา6แล้วอดใจหายไม่ได้ ช่างเครื่องประจำเครื่องบินลูกฝูงของผมทั้งสอง ยืนก้มหน้านิ่ง ยกมือข้างหนึ่งขึ้นแตะไหล่ทั้งสอง แล้วยกขึ้นไปสัมผัสหน้าผากนิ่งอยู่คล้ายๆก็จะเป็นการส่งวิญญาณของนักบินที่ตายอยู่ในที ผมหันกลับจากภาพที่สะเทือนใจ ความคิดคำหนึ่งล่องลอยไปถึงไดโมนา6ที่กระโดดร่มชูชีพสละเครื่องบิน แล้วโดนมิก 21 ไล่ยิงด้วยปืนกลอากาศอย่างโหดเหี้ยมทารุณและอดแข็งใจไม่ได้ ทำไมมันถึงทำกับลูกฝูงของผมแบบไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ ถ้าเป็นนักบินอาหรับที่อาฆาตนักบินอิสราเอลซึ่งมีฝีมือเหนือชั้นกว่ากันอย่างชนิดเทียบกันไม่ได้ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพอจะให้อภัยได้ แต่ให้ตายเถอะครับไอ้ลวดลายการบินประจันบานเหนือชั้นแบบนั้นถ้าไม่ใช่นักบินรัสเซียก็ต้องเป็นนักบินเวียดนามเหนือที่มีชั่วโมงบินนับเป็นพันๆชั่วโมงขึ้นไปเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าอิสราเอลจะมีนโยบายประหยัดนักบินรับจ้างได้ผลดีซะด้วยเพราะทั้งที่ FCC เป็นเครื่องบินขับไล่2ที่นั่ง คุณยิวท่านก็ออกคำสั่งจำเพาะเจาะจงให้พวกผมประจำเครื่องเพียงคนเดียวเท่านั้น และผลของมันที่ผ่านมา คุณยิวท่านก็เซฟชีวิตนักบินไปได้ถึง2คน ซึ่งถ้าจะนับผลได้ผลเสียมันก็ไม่เลวจนเกินไปนักใช่ไหมครับ ผมหิ้วอุปกรณ์การบินเดินเลี้ยวขึ้นไปบนห้องพัก เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่ดังกระหึ่มอยู่ทางด้านขวามือของลานจอด ทำให้ผมเอี้ยวคอไปมองตามสัญชาตญาณ พอเห็นร่างอันอวบอันในชุดเครื่องแบบทหารหญิงที่ผมจำได้อย่างฝังใจ เดินตามนักบินไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ผมก็ต้องเบรกฝีเท้าตัวเองชะงักกึกพร้อมกับอุทานอยู่ในใจด้วยความลิงโลด ลีน่า แต่ผมก็มีเพียงโอกาสเพียงแต่อุทานเท่านั้นเพราะสิบเอกหญิงลีน่าไม่ได้มองมาหาผมเลยแม้แต่น้อยพอเธอเข้าไปในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วเจ้าเฮลิคอปเตอร์หน่วยกู้ภัยก็แท็กซี่ช้าๆเข้ามาจอดที่รันเวย์ แล้วยกตัวเองบินหายลับออกไปจากช่องประตูกล ซึ่งขณะนี้เปิดออกกว้างเต็มที่มองเห็นทะเลสาบเทียมเบื้องนอกอย่างถนัดตา มีเฮลิคอปเตอร์หน่วยกู้ภัยบินตามเครื่องลีน่าออกไปอีก2เครื่อง นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าไดโมนา6ซึ่งกระโดดล่มลงไปอาจจะเสียชีวิตเนื่องจากโดนมิก 21 ลุมยิงกลางอากาศตามคำรายงานของผม แต่อิสราเอลก็ไม่ยอมที่จะปล่อยปละละเลยรีบนำเฮลิคอปเตอร์ออกไปค้นหานักบินผู้เคราะห์ร้ายอย่างเร่งด่วนอันเป็นจิตวิทยาที่อิสราเอลปฏิบัติต่อนักบินรับจ้างได้ผลมาแล้วหลายต่อหลายครั้งผมเดินตรงขึ้นบันไดเพื่อจะเปลี่ยนชุดนักบินที่ห้องพัก ยังไม่ทันถึงก็มองเห็นป้ายประกาศให้ผมเข้าไปร่วมพิธีต้อนรับจากกลุ่มนักบินรับจ้างในสโมสร ในโอกาสที่ผมรอดชีวิตกลับมาจากการประจันบานกลางอากาศกับมิก 21 นั้น ผมงงอยู่เหมือนกัน เพราะไม่ค่อยจะรู้ประเพณีของนักบินมากนัก แต่เมื่อเล่นประกาศป้ายเชิญกันแบบนี้ไอ้เรื่องจะขัดศรัทธามันก็ดูกระไรอยู่ พอผมหลุดเข้าไปในสโมสรก็ต้องแปลกใจเป็นคำลบที่สองเมื่อมองเห็นพวกนักบินรับจ้างทั้งหมดยืนเรียงกันสองแถวหันหน้าเข้าหากัน โดยมีเฮอริเคนและนอร์แมนยืนอยู่หัวแถวหน้าสุดนอกจากนั้นทุกคนยังแต่งชุดบินครบชุด ในมือมีหุ่นจำลองของเครื่องบินมิก 21 และปืนพกถือจังก้าอยู่ด้วยหน้าตายิ้มแย้ม พนักงานของสโมสรรับหมวกและอุปกรณ์การบินจากผมไปวางอยู่บนโต๊ะ ต่อจากนั้นผมก็ถูกลุนตัวให้เดินผ่านแถวนักบินเข้าไปจนสุดแถวโดยมีนักบินแต่ละคนลั่นไกปืนพกในมือซึ่งไม่มีลูกกระสุนเสียงดังแชะแชะไปตลอดทาง คุณโชคดีมากเกเนฟ 5-1 พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าคุณรอดมาได้ยังไง วันนี้ผมขอเป็นเจ้ามือคุณ ดีใจมากที่รอดตายกลับมา นี่คือประเพณีของนักบิน ต่อไปนี้คุณหมดเคราะห์แล้ว ประสาทหูผมอื้อไปหมดสภาพสำเนียงต่างๆที่นักบินรับจ้างอวยพรให้กับผมดังแซดอยู่รอบๆข้างจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ต่อจากนั้นการดื่มอย่างวินาศสันตโลได้เริ่มต้นขึ้น เฮอริเคนกับนอร์แมนลากผมไปนั่งหน้าเคาน์เตอร์พร้อมชนแก้วกันโครมใหญ่และเมื่อเบียร์สดทั้งแก้วหายวูบเข้าไปในกระเพาะเรียบร้อยแล้วนอร์แมนก็เอ่ยถามผมขึ้นมาอย่างเอาการเอางาน นักบินมิก 21 เป็นอาหรับเวียดนามเหนือหรือรัสเซีย ผมนึกสงสัยนอร์แมนอดีตเสนาธิการ CIA ประจำภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ขึ้นมาตะหงิดตะหงิด เพราะหลายต่อหลายครั้งที่ผมเข้ามาปฏิบัติงานในอิสราเอล คำถามที่นอร์แมนลุกเหลาผมอยู่เสมอๆก็คือคำถามที่ว่ามีทหารเวียดนามเหนือหรือรัสเซียเข้ามาปฏิบัติงานภายในประเทศอาหรับหรือเปล่า สงสัยจะเป็นนักบินเวียดนามเหนือหรือไม่ก็นักบินรัสเซีย ผมตอบออกไปตามความคาดคะเนของตัวเอง เหตุผล เฮอริเคนเอ่ยสอบถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงร้อนรน ฝีมือการบินเยี่ยมมากอ่านทางของพวกเราออกเพียงวินาทีแรกเครื่องของไดโมนา6ก็โดนจรวดเอเทลจากมิก 26 ล่วงซะแล้ว นักบินซีเรียคงไม่มีฝีมือถึงขนาดนั้นหรอกเจ้านาย ผมตอบออกไปอย่างเหนื่อยๆพร้อมกับยกแก้วเบียร์สดขึ้นมาจรดริมฝีปาก สายตามองไปที่โต๊ะนั่งหน้าเคาน์เตอร์ทางด้านซ้ายมือสุดอย่างบังเอิญ แล้วก็ต้องชะงักกึกเมื่อมองเห็นอากัสเซีย แม่นางพยาบาลสาวชาวยิวซึ่งหลอกผสมพันธุ์กับผมเพื่อค้นหาข้อมูลทางเพศ ทำประวัติให้กับโรงงานระเบิดปรมาณูนั่งยิ้มตาเหยิมอยู่ตามลำพัง พอเห็นหน้าอากัสเซีย อารมณ์ผมก็เริ่มเดือดปุดๆขึ้นมาทันที ความลืมตัวทำให้ผมเสียมารยาทปลีกตัวไปจากนอร์แมนและเฮอริเคน เดินถือแก้วเบียร์ตรงเข้าไปหานางพยาบาลสาวด้วยใบหน้าแดงก่ำ โบเคอร์ตอบ อากัสเซียกล่าวสวัสดีกับผมเป็นภาษาฮิบรูด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม อาการปั้นปึงและถือตัวเหมือนกับตอนตรวจโรคผมในห้องพยาบาลไม่มีหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวจนผมอดแปลกใจไม่ได้ ผมยกแก้วเบียร์สดส่งให้อากัสเซียยกไปดื่มรวดเดียวเกือบหมดแก้วแล้วพูดขอบคุณเป็นภาษาฮิบรูกับผมด้วยสายตาหวานฉ่ำ ทดดาราบา ผมทรุดตัวลงนั่งบนโต๊ะว่างข้างๆนางพยาบาลสาวผู้ดื่มเบียร์เหมือนกับน้ำส้มขัน ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดอะไรออกมาอากัสเซียก็เอ่ยถามขึ้นมาดื้อๆลีน่ามาถึงไดโมนาแล้วผู้ฝูงทราบหรือยังคะ ลีน่าคือใคร ผมตีหน้าตาย้อนถามออกไปด้วยน้ำเสียงปกติ ผู้ฝูงก็ยังคงเก็บความลับในเรื่องเพศกับผู้หญิงที่เคยมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งได้อย่างมิดชิดอีกอย่างเช่นเคย คนแบบนี้สิคะที่ไม่เป็นอันตรายกับผู้หญิงทุกคน อากัสเซียย้อนให้ผมด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ผมไม่เคยมีอะไรกับลีน่า ผมปฏิเสธออกไปอีก สายตามองไปที่นายทหารหญิงอิสราเอลหุ่นเทศบัตรที่กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำแวบหนึ่ง อากัสเซียมองตามสายตาของผมไป แล้วพูดขึ้นลอยๆจนผมต้องหันมาจ้องหน้าเธอด้วยความอัศจรรย์ใจ และนึกไม่ถึงว่าเธอจะใจกว้างถึงขนาดนี้ หมวดเทเลซ่า ถ้าผู้ฝูงสนใจ ดิฉันจะแนะนำให้ บีวากาชา ผมตอบออกไปเป็นภาษาฮิบรูว่าด้วยความเต็มใจ อากัสเซียก็หันกลับไปทำไม้ทำมือเรียกหมวดเทเลซ่าเข้ามาที่เคาน์เตอร์ทันที จบตอนที่ 18 และตอนที่ 19 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ